มื้อนี้ผู้ข้าได้มาตามสัญญาแล้ว จงออกมาเด้อบ่า เฮ้ย จงออกมารับเครื่องไหว้สังเวย สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ อธิษฐานไปครับ เกิดลมพัดมาทันทีครับ แสดงว่าวิญญาณผีตายโหงครับ เพิ่นรับสั่งดีครับ สาธุ สาธุ เอ้ย ยะ อีหยังน้อยเนาะบาดนี้ แสดงว่าเพิ่นให้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับ มาที่ป่าช้าหลังวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งผมก็ได้เคยบนบานศาลกล่าวไว้ครับ ว่าสินำผลไม้เนาะครับเนาะ เป็นน้ำแดง เอามาไหว้ให้กับผีตายโหงครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เพิ่นให้สามตัวตรงครับ ก็คือ 392 ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้จำคลิปได้เนาะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเดินเข้าป่าช้ามาด้วยกันครับ เพื่อที่จะเข้าไปไหว้ผีตายโหงตามที่เราบนบานศาลกล่าวไว้ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย คือเป็นตาย้านไปแล้วมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด มายามใดก็เสียวยามนั้นครับท่านผู้ชมครับ ตามมา ตามมาแล้วครับเนาะ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย คือมาโหกแฮงทำบริบาล สิเข้าไปจังได๋เนาะบัดนี้ครับ เอ้า อ้อมมาบัดนี้ครับ อ้อมมาตรงกำแพงวัดนี่ครับ ตรงนี้เป็นกำแพงวัดนะครับเนาะ อ้อมมา ไปได้บ่เนาะบัดนี้ ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ เอ้า สาธุ สาธุ อุ้ย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ผู้ข้ามาไหว้ผีตายโหงเด้อ บ่ได้มาลบหลู่ ก็ขอให้เปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภให้เด้อมื้อนี้ สาธุ สาธุ อุ้ย เว้ย อุ้ย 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 ตกใจหมด เอ้ย ยะ ยะ ป๊าดครับ ป่าช้านี่คือมาหกว่าแท้ ป๊าดครับ เห็นบ่ครับ ที่บริเวณป่าช้า มีผักหลอกดีครับ โอ้ย ขึ้นเต็มแล้วเนาะ ยังปลิวแวงปลิวแวงครับครับ เห็นบ่ เอ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยะ เย้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเพิ่นรับรู้รับทราบแน่นอนครับ อุ้ย อึ๊บ โอ้ อุ้ย ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับเนาะ มีแต่บริเวณหลุมฝังศพครับ ที่ป่าช้าแห่งนี้ครับ มีแต่ผีตายโหงครับท่านผู้ชมครับ มาคนเดียวก็เสียวเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ เป็นป่าช้าหลังวัดเนาะครับเนาะ หลังวัด อุ้ย เห็นไหมครับ ลูกเหลืองๆแดงๆ เป็นลูกอะไรเนาะ เนาะ ผักลองดีบ่ ว้าย เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย มาปั๊บก็อันนี้ปั๊บเถอะเนาะ บักหญ้าเนาะ บาดนี้ เกาะผ้าเกาะหยังไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะบาดเนาะ เอาออกก่อนนะครับเนาะ เอาออกก่อน เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ พี่ เกาะแซวเลยบาด ไป ว้าย เต็มเลยบาด ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับเนาะ แป๊บหนึ่ง โอ้ย ขึ้นมาหลายครับ หมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ หมดแล้ว อ่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อ สาธุ อ่ะ มื้อนี้ผู้ข้าได้มาตามสัญญา แล้วก็ขอให้วิญญาณของผีตายโหงจงโปรดรับทราบว่าผู้ข้าบ่ได้ผิดสัญญาเด้อ สาธุ เอาละครับ มีผีเสื้อครับ เย้ย นี่หยังครับนี่ ถือว่าเป็นผีเสื้อผีตายโหงครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นจับตรงนี้ครับ จับตรงนี้นะครับเนาะ สาธุเด้อ สาธุ เอ้า ไปแล้วครับ อุ้ย คุณ ว้าย เป็นผีเสื้อผีตายโหงแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ อึ๊บ โอ้ย นี่นะครับเนาะ การเดินทางมาก็ยากลำบากหน่อยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยมันยังลมพัดมาละบาดนี้ เมื่อกี้ก็ยังฮ้อนอบเอา บัดนี้ลมพัดใส่ครับท่านผู้ชมครับ อีหยะ เพิ่นต้องรับทราบแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าผีตายโหงครับเนาะ ที่ป่าช้าตรงนี้เพิ่นคงสิดีใจแหละครับ ดีใจแน่นอนที่ผมมาตามสัญญาครับเนาะ อ่ะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมา อึ๊บ อุ้ย คือมาเสียวซะเนาะบาดนี้ อึ๊บ อุ้ย คือมาเย็นๆนะบาดนี้ คือมีลมพัดมาเย็นๆนะบาดนี้ หรือว่า อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ คือมีเสียงเด็กน้อยจอแจจอแจแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หล่อกลางเว็นแท้เนาะบาดนี้ อุ้ย ว้า ตามมาครับ ตามมา อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ รกจริงๆ สาธุ สาธุ อุ้ย นี่นะครับเนาะ เป็นต้นมะพร้าว มายามใดเพิ่นก็แสดงปาฏิหาริย์ยามนั้นครับ บางเทื่อย่างมาฮอดปั๊บ หน่วยบักพร้าวก็หล่นโต๊บใส่ ป๊า เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยะ ลมมายังไงครับท่านผู้ชมครับ ยะ สาธุเด้อ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มื้อนี้ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ถ้าหากว่าผู้ข้าทำอะไรไม่ถูกไม่ควรก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือว่าวิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้ จงโปรดอโหสิกรรมให้กับผู้ข้า สาธุ สาธุ เอาอีกแล้วครับ บักพร้าวหล่นอีกแล้วครับ ป๊าด ยามใดยามนั้นครับท่านผู้ชมครับ อียะ อุ้ย ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่ะครับ ไปบอกกล่าวนะครับเนาะ ตรงไหนที่ว่าเป็นวิญญาณผีตายโหงต่างๆ ที่ป่าช้านี่ต้องไปบอกกล่าวเพิ่นหมดสมองนะครับ อุ้ย อุ้ย อึ๊บ อุ้ย อึ๊บ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ หม่องหั้นเป็นหม่องหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งเป็นศพของผีตายโหงครับ สาธุเด้อ สาธุ มื้อนี้ผู้ข้าได้นำเครื่องไหว้ต่างๆ มาให้ ก็จงโปรดเมตตา แล้วก็ออกมารับ และก็อย่าลืมงวดต่อไปเด้อ สาธุ สาธุ คันได้รับรู้รับทราบแล้วก็จงออกมาเด้อบาดนี้ จงออกมารับเครื่องเซ่นไหว้สังเวย เอาละครับท่านผู้ชมครับ อธิษฐานก็ลมพัดมาอีกแล้วครับ อียะ เอาละครับ แสดงว่าวิญญาณที่ป่าช้าแห่งนี้นะครับเนาะ เพิ่นรับรู้ครับ อุ้ย เอาละครับ นี่ครับ เป็นตาย้านนะครับเนาะ เยอะ อียะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เยอะ เฮ้ย แสดงว่าเพิ่นรับรู้ครับ อุ้ย ค่อยๆ ย่างครับ ผมก็เสียวกันนะครับเนาะ เสียวจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย อุ้ย ว้าย อันตรายมากครับท่านผู้ชมครับ อันตรายจริงๆ ป๊าดครับ ผมนะครับเนาะ ตรงนี้เป็นหลังวัด หม่องนี้ก็เป็นป่าช้าครับ พู้น หม่องหั้นเป็นเมรุนะครับเนาะ เป็นเมรุเผาศพ อ่ะ ตามมาครับ อึ๊บ โอ้ย เหี้ย อุ้ย ครับ หม่องหั้นครับ อีหยะ ตามไปดูนะครับเนาะ อะไรเสียงดังกุกกุกกักกัก อุ้ยอะ อุ้ย อุ้ย โอ้ เสียงดังกุกกุกกักกักครับท่านผู้ชมครับ โอ้ครับเป็นกล่องอะไรครับ กล่องอะไรครับ ครับ อย่างน้อยเนาะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อขออนุญาต โอ้ครับอะไรรัก จาก อย่างน้อยครับเดนมาร์กภาษาอังกฤษคืออ่านบ่ออกเลยอ่านเป็นยังไงน้อยเนาะFA ฟาบ่ฟามินจากเดนมาร์ก ครับ แสดงว่าตรงนี้นะครับเนาะ ซึ่งหลังจาก นำศพขึ้นไปเผาครับก็สิได้ แสดงว่าเขานำพวก ของที่ว่าประดับโลงศพเนาะเอามาทิ้งตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับสาธุเด้อบ่ได้ลบหลู่มื้อนี้ เห็นนะครับเนาะ อะไรยิ่ง เฮ้ย ใช่ครับ ตกใจหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตเด้อขออนุญาต โอ้ครับ อันนี้คือสิเป็นพวงหรีดนะครับเนาะเป็นพวงหรีด สาธุสาธุผู้ขาบ่ได้ลบหลู่เด้อมื้อนี้เฮีย เอาละครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ฮะ ผมสังเกตครับเมื่อกี้ครับเพียงล่างมันพลิกกลับไปเมื่อกี้ครับ เป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับ อีจ้ะ อุ้ย อุ้ยคันกับคันครับ อีจ้ะ ตามมาครับตามมา อุ้ย เอาละครับใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงแล้ว อุ้ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นต้นไม้ ที่อยู่ในป่าช้านะครับเนาะเป็นไม้ที่ว่าถูกไฟไหม้ครับ ผมสังเกตครับ มีจิ้งจกครับ จิ้งจกประหลาด หรือว่าเป็นจิ้งจกผีครับท่านผู้ชมครับอีจ้ะ ขยายนะครับเนาะขยายดูก่อน สาธุเด้อสาธุผู้ขาบ่ลบหลู่เด้อ ผู้ขาเฮ็ดจังบ่ถือบ่ควรก็กราบ ขออโหสิไปใส่ละบัด อุ้ย ตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับไปใส่ละ นี่นะครับเนาะสถานที่โคนต้นไม้ตรงป่าช้าครับจะเอียงเป็นเอียงนะครับถอยก่อน ดูพระพุทธรูปก็มีครับ ถอยครับถอย ยุ่งกับไรพวกยุ่งกับบ้าน ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ป่าช้าแห่งนี้ครับ ครับ อีหยังเป็นอีหยังเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ ลมพัดมาครับ อุ้ยอุ้ย สาธุสาธุถ้าหากว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าสิเป็นรุกขเทวดาผีสางนางไม้ที่สิงสถิตอยู่ณต้นไม้ป่าช้าแห่งนี้ในผู้ขา มาทำตามสัญญามาเพื่อที่จะนำของเซ่นไหว้มาไหว้กับผีตายโหงก็ขอจงโปรดรับทราบ เสียงยังดังนะคุณบ้าน อุ้ย ว้ายครับท่านผู้ชมครับ ปาด เฮ้ย ตกใจครับตกใจ อย่างน้อบาด เย้ โอ้ย ไอ้ยะ อุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงแล้วครับเนาะ มองนี่แหละครับที่ผมมาขอโชคขอลาภกับเพิ่นครับเนาะซึ่งผมมีความเชื่อว่าครับ วิญญาณผีตายโหงเพิ่นยังสถิตอยู่นี่ครับงวดที่ผ่านมาให้โอ้โหครับเข้า3ตัวตรงๆครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยสาธุสาธุ เฮีย เอาอีกแล้วมายามไหนกันยามนั้นบักพร้าวล้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับอียะ ต้นไหนนอบาด คุณครับต้นมะพร้าวนะครับเนาะสูงทีเดียวครับ อุ้ยก็สิหล่นมาดูเลย ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ครับแสดงว่า วิญญาณของผีตายโหงครับ เพิ่นรับทราบแน่นอนครับสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสินำนะครับเนาะ ผลหมากหมากไม้ครับ เฮ็ดพิธีถวายเพิ่นแล้วก็สิขอโชค ขอลาภ ต่อไปเลยครับคืองวดประจำวันที่1นะครับเนาะเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2568สาธุสาธุ เอาละบาดนี้ ถ้าหากว่าวิญญาณทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้ บ่ว่าสิอยู่หม่องใดก็ตามที่ป่าช้านี้เป็นร้อยๆวิญญาณก็ขอให้ออกมา รับเครื่องไหว้ สังเวยเด้อบาดเฮีย เอาละครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้ครับครับลมพัดมาแล้วครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ครับท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับเนาะเกิดปาฏิหาริย์ ครับ วันนี้ไม่น่าจะมีลมครับอากาศอบอ้าวเหมือนฝนจะตกแต่ว่าลมพัดมาเฉยครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเพิ่นรับรู้ครับเนาะเพิ่นคือสิดีใจแล้วครับที่จะได้รับเครื่องเซ่นไหว้สังเวยนะครับเนาะ อียะเอาละครับท่านผู้ชมครับมาอีกแล้วครับเย้ย อุ้ยถอยถอยถอยครับ ขนาดผมยังไม่ทันเตรียมสิ่งของอยู่ครับแสดงว่าเพิ่นต้องการเพิ่นอยากได้เครื่องไหว้นะครับไอ้ยะเอาละครับท่านผู้ชมครับอุ้ย อุ้ย อ่ะ สาธุสาธุเด้อ เอาละครับ เยอะ เออ เยอะ โอ้ย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าได้ให้ผู้ข้าจัดผลหมากรากไม้ก่อนเด้อ สาธุ สาธุ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ เอาละครับ ลมสงบแล้วครับ แสดงว่าเพิ่นเข้าใจแล้วเนาะ เพิ่นเข้าใจครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ หน้าที่สำคัญเนาะครับเนาะ ก็ได้เวลาแล้วครับ ผมก็สิได้อัญเชิญเนาะครับเนาะ วิญญาณ ทุกๆดวงวิญญาณที่อยู่ที่ป่าช้าหลังวัดแห่งนี้ ว่าสิอยู่หม่องใดก็ตามที่ป่าช้า ก็ขอให้จงออกมารับเครื่องไหว้สังเวย สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ อธิษฐานไปครับ เกิดลมพัดมาทันทีครับ แสดงว่าวิญญาณผีตายโหงครับ เพิ่นรับสั่งดีครับ สาธุ สาธุ ขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ยะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข เอาเด้อบาดนี้ ผู้ข้าก็ได้มาตามสัญญา นำผลหมากรากไม้ นำน้ำเปล่าน้ำแดงมาถวายให้กับวิญญาณผีตายโหงทั้งหลาย คันได้รับทราบแล้ว จงออกมารับ สาธุ สาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเนาะ สาธุ สาธุ อึ๊บ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ปักไว้ตรงนี้นะครับเนาะ ปักไว้ตรงนี้ อ่ะ หล่นอีกแล้วครับท่านผู้ชม หล่นอีกแล้ว หล่นอีกแล้วครับ อีหยะ หรือว่า สาธุ สาธุครับ หล่นอีกแล้วครับเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เอาละ ลมพัดมาแล้วครับ เย้ย ยะ อีหยังน้อยเนาะบาดนี้ หรือว่าเพิ่นสิบอกโชคบอกลาภเนาะครับเนาะ หรือว่าเพิ่นออกมากินแล้วครับ สาธุครับ ผมสังเกตครับ เจออีกแล้วครับ เจอธูปอีกแล้ว สาธุ สาธุ ขออโหสิเด้อ ให้ผู้ข้านำธูปมาจุดเด้อ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ อุ้ย เจอจริงครับท่านผู้ชมครับ เจอจริง อุ้ย เอาละครับ เจอธูปอีกแล้วครับ ผมคิดว่าเป็นธูปของผีตายโหงครับเนาะ เดี๋ยวผมสิจุดธูปนะครับเนาะ ขอให้เลขออกในธูปสองตัวสามตัวเด้อ ถ้าหากว่าผีตายโหงรับทราบ งวดประจำวันที่ 1 เด้อ เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 วิญญาณทั้งหลายแหล่ที่อยู่ป่าช้าแห่งนี้ บ่ว่าจะเป็นวิญญาณผีเร่ร่อนหรือไม่เร่ร่อนก็ตาม จงเสกโชคเสกลาภ ให้เลขออกในธูปสามตัวตรง สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะจุดธูปไปเลยครับเนาะ จุดธูปไปเลย เอาละมานี่ เอาละมานี่ ถ้าหากว่าวิญญาณของผีตายโหงได้มารับเครื่องเซ่นไหว้สังเวยอิ่มหนำสำราญแล้ว บัดนี้ผู้ข้าสิได้ขอโชคลาภ ผีตายโหงนะครับเนาะ เพิ่นให้โชคให้ลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าผม มายามนี้ยังไงครับสิเห็นธูปอยู่แถวนั้นนะครับเนาะทั้งที่ธูป แถวนี้มันไม่น่าจะมีครับ แต่ว่า ในขณะที่ผมได้นำเครื่องไหว้มาให้เพิ่นนะครับเนาะ ปรากฏว่า มองหันเนาะ ดังคึกคักคึกคักคึกคัก พอผมเข้าไปดูมีธูป แสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภ อยู่ในธูปแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าเพิ่นให้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดครับ ลมพัดว่อยๆ นะบัด เอาเด้อบาดนี้ บ่ว่าสิเป็นวิญญาณทั้งหลายที่ป่าช้านี้ เขาสิให้ก็อย่าลืมเด้อ ขอตรงๆ สามตัว ขอตรงๆ อีหลี ถ้าหากว่าเข้าสามตัวตรงๆ ผู้ข้าสิได้จัดยิ่งใหญ่กว่านี้ นำเครื่องไหว้ อาหารข้าวหวาน พร้อมกับผลไม้หลากไม้มาให้ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นแสดงปาฏิหาริย์นะครับ ปาดครับ แสดงว่าเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนนะครับเนาะ ปุพเพวสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอมตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิโท ตะเกจะ ปุพเพวสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอมตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิโท เกจะ ปุพเพวสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอมตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิโท ตะเกจะ สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิปักธูปไว้ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วมาลุ้นกันครับว่า งวดประจำวันที่ 1 นะครับเนาะ เดือนกรกฎาคมครับ วิญญาณของผีตายโหงครับเนาะ เพิ่นสิให้ตัวใดครับ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะมาลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ ผมสิขอเป็นเลขล่างสองตัวจากบาตรครับท่านผู้ชมครับ เลขสองตัวนะครับเนาะ ปุพเพวสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอมตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิโท ตะเกจะ ปุพเพวสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอมตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิโท เกจะ ปุพเพวสนิวาเสนะ ปัจจุปันนะหิเตนะ วา เอมตัง เชเต เปมัง อุปลัง วิโท ตะเกจะ สาธุ สาธุ เอาละ วิญญาณทั้งหลาย มื้อนี้ผู้ข้าก็ได้มาเฮ็ดตามสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าวิญญาณทั้งหลาย บ่ว่าสิเป็นผีตายโหง ผีเร่ร่อน ผีอีหยังก็ตาม ก็ขอให้จงออกมาหยิบโชคหยิบลาภ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวในบาตรให้กับผู้ข้าเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆ นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาละครับ ตัวแรกครับ เอาละ ถ้าหากว่าผีตายโหงสิให้ตัวใดก็ จงหยิบโชคหยิบลาภออกมา สาธุ สาธุครับ ตัวแรกครับ ตัวแรก เป็นเลข 6 นะครับเนาะ เป็นเลข 6 สาธุ สาธุ อ่ะ มาลุ้นตัวที่สองเลยครับ ลุ้นตัวที่สองเลย ตัวสุดท้ายครับ สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ เอาละครับ ธูปตัวนี้ก็ไหม้แล้วครับ เอาละครับ ตัวที่สองนะครับเนาะ เป็นเลขอะไรครับ เป็นเลข 6 นะครับเนาะ 66 66 ครับ ท่านผู้ชมครับ 66 สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นเลขธูปกันนะครับเนาะ ตัวแรกครับเป็นเลข 5 ครับ เป็นเลข 5 ตัวที่ 2 โผล่ขึ้นมาครับ รู้สึกว่าจะเป็นเลข 8 ครับเนาะ สาธุ สาธุ ให้เข้าตรงๆ เด้อ อย่าให้ผิด อย่าให้เพี้ยน อย่าให้สับหน้าสับหลัง ถ้าหากว่างวดนี้เข้าตรงๆ สามตัว ผู้ข้าสิได้นำผลหมากรากไม้ อาหารคาวหวาน เอามาไหว้อีกเด้อ ผีตายโหง สาธุ สาธุครับ นะครับ น้ำแดงแล้วเนาะ รู้สึกว่าคล้ายๆ ว่าเพิ่นออกมากินน้ำแดงครับท่านผู้ชมครับ นี่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สาธุ สาธุ ครับ ชัดเจนนะครับ เป็นเลข 5 นะครับเนาะ ตัวที่ 2 เป็นเลข 8 ครับ เหลือแค่ตัวสุดท้าย สาธุ สาธุ บรรยากาศคือเงียบสงบแต่ละบาด เมื่อกี้คือยังลมพัดวีวี เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นตัวสุดท้ายกันแล้วครับเนาะ มาแล้วครับ ตัวสุดท้าย เอาเด้อ เขาจะให้เป็น 584 หรือว่า 485 ก็ขอให้เข้าปังๆ เด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับ รู้สึกว่าตรงนั้นครับ ขยับครับ แสดงว่าเพิ่นให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็น 584 แล้วเนาะ เป็น 584 เอาละครับท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะ สรุปนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 ครับ วิญญาณของผีตายโหงที่ป่าช้าหลังวัดแห่งนี้ครับ เพิ่นให้สามตัวนะครับเนาะ เลขธูปก็คือครับ 584 ครับ 584 ชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจน 584 ส่วนเลขสองตัวเป็น 66 นะครับเนาะ เป็น 66 สาธุ สาธุ หางเดียวและเม็ดเดียวครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ผมก็ขออาราธนานะครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ จงมีโชคมีลาภครับ และก็ให้สมหวังสมปรารถนา ให้โชคดีสำหรับวันนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็กราบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ